ครับ สวัสดีครับ ช่องเสถียรแชร์แนลครับ วันนี้เราจะมาทำการปลูก เห็ดโคนกินกันนะครับ ได้สั่งเชื้อมาแล้วแต่ว่ามันจะใช้ใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามาทำการ ทดลองนะครับ ปลูก เห็ดโคนนะครับ ที่ใต้ต้นแคร นะครับ ดูว่ามันจะได้ผลไหม ผมสั่งซื้อมาแล้วนะครับ เชื้อเห็ดโคน นะครับ นี่ เชื้อเห็ดโคนรุ่นทดลองใช้นะครับ เราไม่ เราไม่มั่นใจเราก็ นี่นะครับ เรามันไม่มั่นใจเราต้องทดลองก่อน ก่อนที่เราจะสั่งมาเยอะๆ นี่นะครับ ต้นแคร อ่าผมมีสองต้นติดๆกัน นะครับ เรามาทดลองดูเนาะต้นพริกก็อยู่ใกล้ๆนี่ นี่ก็ต้นขนุนนะครับ นะตำแหน่งตรงนี้นะ ตรงนี้นะตำแหน่งตรงนี้นะ ใกล้ๆกับถังน้ำนี่นะครับ นี่ เดี๋ยวดู นะครับว่าจะออกไหม ตอนนี้ผมราดน้ำไปแล้วน้ำแห้งไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาเชื้อลง นี่นะครับ เชื้อลงอย่างนี้เลยนะ ที่เขาส่งมาเนี่ยเชื้อมัน รู้สึกมันเละหมดแล้วอ่ะ มันจะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้ นี่ ไม่เป็นไรครับเนี่ย เละก็ใส่ตามเละนะ อ่าใส่ตามเละนะครับ เราไม่ว่ากันนะ สั่งมาแล้วก็ต้องใส่นะครับ เขาบอกสกัดมาจากเจ้าปวก ดูว่าจะได้ผลไหม นะครับ นะครับ ผมทำตามที่เขาบอกมาแล้วก็เอาดินเข้าถมดินเข้ากบ นะครับ ดินเข้ากบ เอาเศษไม้เข้าใส่ นะครับ ให้มันชื้น นี่ นะครับ ราดไปด้วยน้ำ หัวน้ำเชื้อ นี่นะครับ นี่นะ ใส่ไปหมดแล้วนะ มันขึ้นเมื่อไหร่ก็รู้นะครับทีนี้นะ ทำเสร็จแล้วก็กบดินอีกทีนึง นะครับ ก็หมดขั้นตอนนะครับ หมดขั้นตอน ทีนี้ก็รอขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็ มันเป็นช่วงที่ฝนหลงฤดูหรือว่ายังไงครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฝนหลงหลงฤดูยังไงไม่รู้ มันมืดครึ้มตลอดเลยนะครับ น่าจะเป็นผลดี ที่ระวังเชื้อเห็ด ก็รออีก เขาบอกว่าหกเดือน สามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปี นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่า ยังไงก็ขอกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นเพื่อติดตามนะครับ ช่องเสถียรแชนแนลนะครับ เราจะมีคลิปให้ท่าน ได้ชม ออกคลิปมาเรื่อยๆนะครับ บางทีก็จะออกช้าบ้างนะครับ คำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ